สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Minecraft Pixelmon เวอร์ชัน3.4 ครับ เดี๋ยวเราจะมาแจ้งข่าวเซิร์ฟเวอร์
ครับผม
Pixelmon World นะครับผม
เย่เย่
กับคุณไคเซอร์นะครับผมเราสองคนครับเป็นแอดมินกันอยู่สองคนนะครับ
ครับผมอาจจะมีอีกคนนึงครับแต่นานๆมาทีฮะ
ครับผม ก็ตอนนี้ครับเรามาแจ้งข่าวเนื่องจากเราปิดไป2วันครับผม
ครับผม
ก็ เราจะแจ้งข่าวว่า
ว่าอะไรดี
นะเราเติมเงินคูณ 2ครับ
เรา จะมีคูณสองในวันที่เปิดเซิร์ฟวันแรกนะครับ
ก็คืออาจจะเป็นคืนนี้หรือว่าตอนเช้าก็เป็นไปได้ครับ
น่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละเพราะว่าวันนี้
<laughs> น่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละครับ
มันหยุดของพนักงานนะครับทำให้อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
เสียใจมากเลย
แล้วก็
ร้องไห้หนักมาก
drop บอสคูณ5ใช่ไหม
ครับ ดับบอสทุกระดับชั้นคูณห้าครับผม
ครับผมก็
ทุกสีฮะ
คูณ10คูณ5นี่แหละใช่ไหม
ครับผม
ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยครับที่ www.pixelmon-world.com ครับผม แล้วก็เซิร์ฟเวอร์
คอม
Twilight นะครับผม
แต่เวลาก็คูณนะเติมเงินคูณสองด้วยอ่ะ
Twilight นะ Twilight ก็คุณนะครับคูณ2ด้วยครับ
เติมเงินคูณสองนะครับอย่าลืมเติมเงินคูณสอง
อย่าลืมครับอย่าลืม อย่าลืม ลอง
เป็นเวลา2 วันใช่ไหมเพราะว่าตามเวลาที่เราปิด2 วันก็เติมคูณสองสองวัน โอเค
ใช่ครับ
ครับครับเพื่อคืนกำไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับแล้วก็
ใช่ครับ
ของ drop กระจุยกระจายครับผม เตรียมกันได้เลยครับ
ใช่ครับ แต่เราแค่2วันนะครับผม ถ้าเกิดนานไปเดี๋ยวของเฟ้อนะครับ <laughs> โอเคอันนี้เป็นครั้งที่2ของเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหม
yes มันจะเยอะไปเนาะ ครับผมครั้งที่สองของเซิร์ฟเวอร์ครับ
ครั้งที่ 2 ของเซิร์ฟเวอร์ที่มีการคูณ2นะครับผม
ครับผมอัพเป็น3.4ด้วยนะ
3 4เลย ใครอย่าลืมครับผมโหลดตัวเกมใหม่กันด้วยนะครับ สำหรับใครที่เล่นไม่ได้ก็ <laughs> ทำไงดี
นะเล่นไม่ได้ลาก่อย
คน ลาก่อย จริงๆครับ คือถ้าเล่นคือ เล่นไม่ได้คือเล่น mod ไหมครับไม่ได้สักอย่างนี่ คือ GG อะครับผม ไม่รู้จะแก้ยังไงดีครับ
ลาก่อย
ผมก็ไม่รู้วิธีแก้เหมือนกันครับ
ไม่รู้สินะ
แต่ว่าถ้าเป็นไอดีแท้นี่ก็ไม่เคยมีปัญหาใช่ไหม
ก็ ใช่เมื่อกี้ก็ผมก็
ใช่
เนี่ยลองมาเมื่อกี้เนี่ยไม่มีปัญหา
เอา sticky ขึ้น <laughs> ชิปเยอะ ไม่ <laughs> มีปัญหาผมถ้าใครเป็นไอดีแท้ก็ลง Forge ลง Forge แล้วก็ลง mod ไว้นะครับ แค่นี้ก็เล่นได้แล้วครับใช่ไหม
รับรอง หายเลยใช่ไหม Yes sir yes sir
โอเค แจ้งข่าวแค่นี้นะครับผม
ครับ
ไปก่อนละ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ